ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ มาพอดีมาพอได้เรื่อง
มาพอเห็น
ได้เรื่องเลย อุ้ยเอาอะไรมา ได้ได้อะไร อืมกระปูกระทะกระปู
ไปช่อนมาเดี๋ยวนี้แต่งตัวออกมาไปล้างเลย
อืมหนูก็ได้กระปูใหญ่หนึ่ง
อ่ะ
เก็บมากินอีก
ถ้ามันเหลือก็ปูน้อยน่ะทิมแห้งมันหลังมันหักไปแล้ว
อืม ขังไว้ อืม
มาแล้ว
ยายมันไปไหน
มาดูนะคะ มาดามเอาอะไรมานะคะ มาจิมาแล่นหนี้จาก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 ว่ามาดาม
ปูตะกา แต่ป้าไปเอากระมังหลังบ้านหน่อยไป
ฮะ หลังบ้านเจ้าบ่
เออ
เออ
เอาใส่น้ำมาด้วยเด้อ
เวลามากินแรงอ่ะ
กินเลย
เดี๋ยวไปเอากระมังมาให้
อ่ะ อันนี้เนี่ยทุกคน
โอ้โห ปูเป็นๆเลย
คุณไม่รัก
โอ้
รักษาสมบัติบ่นี่
หึ
โอ้ เอฟ ซี ทุกคน มาดามเอาปูแบบมาเป็นๆสดๆเลย
เอายายข้าว
ป้าโถ
ไปก็ไปสิวะ
โอ้โหกินแบบสดๆเลย
ให้มันไปโลดวะ
เอามาตักถุงมันเหรอตอนนี้
ดูมาดามกินปูแบบสดๆเลย เอฟ ซี ทุกคนป้าเอาไปโชว์
จ้าเอามาให้แม่มาตัว เนี่ย
ไปไทยบ้าน
โอ้มันเชื่องนะ มันบ่ตาย
ยายเพิ่งไปซ่อนมาบ่
อือ
อืม
แล้วก็แต่งตัวออกมาอาบน้ำ
มาดามไปช่อนปูมา
โอ้มันเชื่องด้วย
และก็จะกินส้มตำกับปู
เชื่องไหม
เชื่อง
ช่อน
อืม
โอ้ส่งตีนมาให้ด้วยตายแล้ว
อืม ใครตามแม่
แสดงว่าที่บ้านมีตีนเยอะ
แม่ผู้ใหญ่บ่
หนูตามมัน
แต่ตัวนี้แม่ผู้ใหญ่ครับปุ้นเนี่ย
คือว่าแม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่ตัวนี้
อ๋อ
กรุณาอย่าส่งภาพตีนมานะไม่สุภาพ
เอามาเลยบอกใครจะบอกให้ใครไปเอา
จะปานไปเอา
รักษาความสุภาพด้วย
เอ
อะไรเหรอ
นะ
เอาอะไร
อ
ใคร
นี่ยัง
ยายเอาตัวนี้ก่อน
ไข่ปูไข่ปู
อ๋อเลย
ไข่กระปู
อืม อืม
อืม สดไหมแม่มาต่อย สดไหม นะ เอฟ ซี ทุกคนเลย
อืมสดกินไหม
ดูนะฮะ น้ำลายไหล
ไม่อ่ะ
รบกวน
มัดดิ
ท้องไม่ดี
แม่เมื่อวานนี้เด้กินตำชั่ว
เมื่อลำมาประเดี๋ยว
เรื่อง ทำคลิปด้วย อืมให้ก็กิน ไม่ได้ทำคลิป
เสียงอะไรระเบิด
จับ
กินแบบทำคลิปกินไม่มี
อยากชิมปูจังเลย
อืมแซ่บหลาย
อ้าว หาเอาเออ
M A Y A Y ใส่โอ้โหเอาใส่ใส่ใส่น้ำใส่น้ำ
เทเลยว่ะ
เจ้าจะกินบอก
มา
ปูนะไม่เอาลงเบิดดิเนาะเอา
เทเลย
เอาลงหน่อยนึง
สองสามตัว
เอาลงสักสิบตัวนี่นะเก้า
อืมพี่สำรานสวัสดีน้องแอนอร่อยไหมคะป้ากดให้อร่อยค่ะ
เอามือหยุ่มๆลงก็ได้
บอกให้มันไต่ลงเลย
เนี่ยเขาจะกินปู
เอาพ่อ
พอ
สดๆกินกับส้มตำโอ้
มัดไว้ทีนี้
มัดไว้
ย
แล้วก็เอาไปขัง
มัดไว้เก็บไว้อืมขังจะคู่เอา
เอฟ ซีทุกคน
อืม
โอ้ยดูนะ เอฟ ซี ทุกคนดูนะ
เออรักยายบอก
อ่
มาดามก็ปู
ให้ยายเบิ่ง
า
มานะคะ
ปากยายเนี้
เป็นๆนะอ่ะเราจะมาดู
ยายเอาอันนี้
อ่าเดี๋ยว
นะคะใครจะกิน
มาด้วยเนาะ
มาดามไปหา
ใครจะกิน
ไม่เอาดอกว่า
ซ่อนนะคะ วันนี้นะคะ
มัน
สดๆโอ้
ไม่กิน
เด้อ
ไม่กินอ่ะ
คือค่อยก็ยังเอาอยู่
พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันมัน
ป้าดคอยบ่
ค่อยกิน
ข้าวเหนียวลุยเอา
เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยายบอกกินปูใหญ่เต้
อร่อยโอ้บ่เคยเห็น
อืมกินปูเล็ก
ปลาตัว
เด้อไผกินปูสดๆนี่
นี่ปู ส้มตำโอ้ย
ไปเลยปาน
จุบเลย
อืม
ไปแล้ว
เก็บไว้ก่อน
นี่เด้อบ่วง
เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะค่ะก็สวัสดี
สดน้ำด้วย
ใช่ไหม
แซ่บมากเลย
อืม
มีปูมีนิทานนมนานกะเลปูนาคาเกตัวใหญ่สปมี
แก้ตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับ
เอามือไปจับปูก็งับปากที
ปูก็งับทันที จะเอาจะทำยังไงเอาไม้ไล่งับ
นั่นเลยก็ไม่สู้กับปูน้อยแล้วเนาะ
เออมันแคบเลยเนาะ
ปูน้อยมันมัน
กินไหม
สาวอุบลแล้วทั้งนั้น
ใครอะ
ยาย
ใจสมอน
หมอน
โอ้ยยาย
ว่าไม่ใช่
หมอนหรือจันหอม
จันหอม
ยายหอม
อร่อย
เขาไปหาเห็ดนางงูกยังบ่มาอยู่
เออพี่โบลาบอก
บอก
เมียบักแอม
อร่อยนะแอนลองกินเออแอนกินเก่งจะให้แอนกิน
เห็ดใหญ่
โอ้ยแม่คำใสได้นะเห็ดอันนั้น
ปูบอกอาจริง
เห็ดหัวคุ้ยช้าง
อยู่ใจ
หมูโค้ยช้าง หมูโค้ยช้าง
เนี่ยแกเอามาไว้ตรงนั้นนะบ้านแกนะ
หมูโค้ยช้าง
อ๋อ เดี๋ยวถ้าดูชุมนั้นมันได้หรือบ่เขาได้พรุ่งนี้ค่อยไป เขาไปแต่โดนแล้วนะ
บอกไปแต่เช้าบอก
จน โอ้ย
เอาแม่กินหองมันมีเป็นว่าแห้วละฮักเกอร์น้องก้าวเสีย
ครับ ยอด
เอากินกับอันนั้นไหม เอากินกับอันคุยกับอันนั้นเหรอ
เดี๋ยวแม่
ปอน คุยกับอันส้มนะมันถึงจะถูกกินแบบนั้นมันบ่แซ่บ
คุยยัง
คือคือบ่มีเส้นมะหุง
มันไม่ใช่ตำมะหุงได้ตำซั่วได้แม่
ตำชั่วไม่ตำดี
เอาตำมะหุงไหมบ่เอาตำมะหุงไหมไหม
เปล่าเปล่า เขากินข้าวมา
เจ้ากินข้าวบ่
อืม
อ้าวแล้วเขาเป็นอะไรเขาเขาพากันขับรถเที่ยวเล่น
เพราะ โอ้อันนี้นะตำชั่วบ่
ไม่เขาทดสอบไอ้ล้อ
ไม่ตำดี
ไม่เร็วมาก
ไม่ตำดีตำเร็วมากเลย
เร็วมากๆใช่ค่ะ
ตำซั่วเนาะ โอ้
อยากกินดิบมันมี
ย
<laughs> มาสั่งว่า
ไม่จริง
โอ้ยตำซั่วเลยว่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตำซั่วมาสั้นตำเร็วมากเลยค่ะ
นะ
อืม โคตรเลวในดวงใจเลยอื
โอ้ยอันนี้มันเป็นปูแป้ง
โอ้ยมันมีโอเค
เพลง
ม
นะคะ เอฟ ซี ทุกคน
ฮะ
เอ่อขออนุญาตลงไลฟ์ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ก็ใช่ไง
เอ่อแล้วก็ช่องเฟิร์นสายรักก็ยังไลฟ์เก็บยอดชั่วโมงอยู่นะคะเอฟ
โคตรเลวในดวงใจ
ซี ทุกคน
เออเออเออ
ฝากกระโดดนะคะ ขอบคุณแอดมินขอบคุณ
โอ้ย
เอฟ ซี ทุกท่าน
มันยังบ่ทันกัดปากเจ้า
ขออนุญาตพักเครื่องช่องแอนแฟมิลี่ก่อนนะคะเดี๋ยวรอขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะนะคะ
ยังหวานเลย
สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บฝากกระโดดไปช่องน้องเฟิร์นสายรักนะคะ น้องเฟิร์นไลฟ์เก็บยอดชั่วโมงอยู่
แซ่บมาก
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณแอดมินด้วย
อืม กินกับผักคะไปเลย
ไม่รู้จักผักคะอ่ะ
ช่องเฟิร์นเมียนมันเมียปีเรีย
รู้จักแต่ชะอมอ่ะ
ผักเน่า ผักเน่า
มือมือจรันแต่เนี่ยอะไร
เอาซดน้ำ ยายค่อยซดน้ำพร้อมไหน
อ่ะคือบ่เอาไปให้เขาลุงอ่ะ
ลุงไม่อยู่
ลุงแอดมินตามกินแล้วป้าตัง
ลุงมาอยู่หัวหมูไปเที่ยว
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวผมคนเดียว
ใช่
เหตุการณ์ปกติ
ปกติ
ก็เลยตำเลวกินเลย
ใช่
อืม
อันนี้ข้าวปุ้นใส่น้ำปลานะ
อืมงั้นเดี๋ยวผมจะกินสมองมัน
โอ้คลิปนี้ปล่อยสาธารณะธรรมดาไม่ได้ปล่อยพรีเมียร์
คอยบ่ได้เคยอ่า
อาจจะปล่อยคลิปมายัง
คอยบ่เคยกักตัวจากเทื่อใด
ยัง
บอก
คอยปล่อยสาธารณะสุขไปเลย
สาธารณสุขเลยบอก
อืมใครจะดูก็ดูบ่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 
ไม่ได้พรีเมียร์พรีหมอยเลย
อืม บ่ได้อันนั้นได้ เอาจุ่มไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยยังน่ะกิน
จ้า
เอาเผ็ดเผ็ดไหม ตามชั่วน่ะ
เขาก็ว่าจะใส่พริกอยู่แต่มีคนดูเยอะเขาก็เลยละอาย
บ่
นี่แกคนเดียวไม่ทัน เนาะน้องปอนเนาะแม่ก็กำพริกใส่อยู่เนาะ คนดูเยอะ
ก็เลยหลักอาย
ก็เลยละอาย
ก็เลยมากิน
ก็เลยใส่น้อย
แม่ใส่เยอะ อ่าฮะ
ทำไมล่ะตำทะเลพวกนี้ต้องใส่เผ็ดเผ็ด
เผ็ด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 เปรี้ยวนิดหนึ่ง
เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวเนาะน้องปอนเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ
หวานนิดหนึ่ง กินโลดจังใดก็ได้มันเสียดายปูม่านี่นะ
ก็เอาเอาเอากระดองมันออกไป
หูจักอยู่บอกกระดองปูหรือหูจักแต่กระดองอย่างอื่น
อืม
ฮะนั่นใครมานั่นใครนั่นน่ะ
รู้จักแต่กระดองเต่า
ไหน
น่ะ
สาวแนน
โอ้ย นึกว่าผู้เฒ่าทางใดเวรกรรม
เขาชอบเขาทำสีผมได้ทุกวันนี้นะยาย
เคลื่อนผู้เฒ่าเนาะ
อืมสีเขียวเขียวนะ
เชื่อชีพนี้คือว่า
สีเทาเทา
บ่เฒ่า
เขาจะทำสีผมจวดจ้าดเนาะก้าวเนาะ
ครับ
น้องปอนกินกระดองมาแล้วทีเนี้ย
ผมจะไปเฮ็ดสีฟ้าเหลื่อม
สีแบบนี้เลยดีแล้วห้าวน่ะ ฮะ
ไม่ต้องทำอะไรสีหรอกเนาะ
อืม
แบบมันสีนะโอ้ย
สีผมยายเลยค่ะ
คือกันนั่นแหละกับสีลาวเนาะ
ห้า
แม่มาต่อย
สีเดียวกันเลย
ตำปู
ห้าร้อย
เฮ้ยไม่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ห้าร้อย
ภาษาไทยบอกแล้ว
บักปั้มเลยนะ
บ่
อืม
บักปั๊มบ่ตัวเอง
อืม
เอาเลือกอะไรมันเดี๋ยว
ปั้มลูกอีนายกูลน่ะ
อืม ลูกแม่ผู้ใหญ่
อืม
อืม
ฝนจะตกเลยนะพี่น้องเอ้ย
พูน
เอาซ้อนสดน้องปอนเอาน้ำปลาร้าเข้าไปด้วย
แม่มาต่อยตำ
น้องปอนจะจูบแล้วแม่
จูบเลย
น้องปอนจะเอาแล้วจัดการ
ให้ช็อตเด็ดหน่อยอ่ะจัดการจูบ
จูบลูกจูบ ถือโทรศัพท์ สดแรงๆ โอ้จูบอย่างแรง
เฮ้ยเอานกมากินหน่อย
มันกินน้ำแอนมินเหรอ
อืม
อ่ะป้อนเฮ็ดบ่เป็นอ่ะเอาไปซะ
อุ้ยกินอยู่มามา
ก็ยังปอนอ่ะอ่ะเจ๊
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะน้ำลายยืดค่ะ
แปดนาทีแล้วไปได้
โอ้ยเกาเลย